Parasail ครับ สนุกมาตั้งนานที่จะได้รู้ว่าทุกสิ่ง การเข้ามาเป็นความผูกพัน ร่างกายต้องพร้อมเพื่อฝึกโดดร่มพาราเซล ลงพื้นสองฟุตสี่ฟุตรอกวิ่งบังคับร่ม หมวกสายรัดคางรัดอกรัดขาต้องพร้อมกัน ฝึกเช้าจนเย็นไม่เคยมีท้อ ร่มขึ้นจากพื้นสู่อากาศลงสู่ที่หมาย ถึงเวลาจบพาราเซลแล้ว รักชาติยิ่งชีพกว่าสิ่งใด ถึงเปลี่ยนมาเพื่อปีกทองสามารถ แต่วันนี้ต้องขอลาแล้ว กอดกันไว้นะเพื่อนฉัน วันนี้เขาอำลาพาราเซลแล้ว ลาลาก่อนพาราเซล ถึงเวลาที่เราต้องไป จบแล้วนักเรียนพาราเซล ลาลาก่อนพาราเซล ถึงเวลาที่ชาติต้องการ สักวันจะได้พบ